ผู้จัดการสนามครับคุณเจ็ดจักรพันธ์ไพสุวรรณหมายเลขสิบธรรมชาตินาคพันธ์หมายเลขสี่ คิโนมุระหมายเลขสามนะครับ แล้วก็ มี ส่วนของจามจุรีนี่ถ้าดูตามลักษณะตอนนี้ก็คงจะคล้ายๆกันแหละครับ เป็น สี่ สี่ สอง บ้างเป็น สี่ สอง สี่ บ้างนะครับ ธรรมรัตน์เอาบอลลงเนี่ยครับต้องระวังจังหวะโต้กลับอย่างนี้แหละครับ ไปใหม่สารวุฒิได้บอลยิงเลยครับลูกนี้ไม่รอแล้วทีม นะครับ ภูมิเรศโยนไปที่ซามูเอลแล้วครับเซลแต่บอลยิงจะยิงเกือบซะแล้วโอ้โหครับนิดเดียวครับ ซามูเอลเนี่ยประเภทความเร็วสูงครับแกไปแล้วลูกนี้ว่าไงให้บอลไปทีนึงเติมมาธีรยุทธ์ เปิดมาไปโอ้โหเบ ชนคานครับลูกนี้สอดเข้าไปทันหรือเปล่ายังโดยเต็มไม่ได้แล้วครับลูกนี้ ยิงแล้วครับ แม่ข้ามคานไป จักรพันธ์มั้งครับนี่ จักรพันธ์ครับค้อนเข้าไป แม่ออกไปครับนิดเดียวเหมือนกันโอ้โหเอาวิสิดอนอาจเข้าไปครับหมายเลขสามห้าแล้วเอาสศิพงษ์พรหมดงดีสามสี่ออกไป ชิงอันดับหนึ่งที่สองในกลุ่ม ในตาราง ปั่นมาแล้วครับลูกนี้โอ้โหนี่ครับผมบอกแล้ว วิสิตดอนอาจครับนี่โอ้โห แม่ ลูกฟรีคิกแกนี่เรียกว่าเชื่อขนมกินได้เลย ใหม่เพราะว่าแน่นครับเพราะว่าตอนนี้จามจุรีเริ่มบีบเกมเร็วนะครับเพชรสูง อิมมงยู ให้ไปยิงเลยครับลูกนี้ แม่ มันไม่เต็มเท้าครับของขอนแก่นยู จักรพันธ์ครับ ยิงเลยครับลูกนี้ มาทัดบอลออกก็บอกออกไป กิตตินครับโยนมา ออกไปแล้วหมดเวลาในครึ่งเวลาแรกครับ
ในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม อุบล ยู เอ็ม ที